ธรรมะ ธรรมจักรกึ่งพุทธกาล บทที่สาม อริยสัจสี่คืออะไร
ในเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้าได้น้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถามถึงความหมายของอริยสัจสี่ว่าคืออะไร นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงคำอธิบายในเรื่องของอริยสัจสี่ให้ลูกทั้งหลายได้รู้จักอริยสัจสี่อย่างกระจ่างแจ้งอย่างแท้จริงด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นลูกก็จงทำจิตของลูกให้สงบ ตั้งมั่น สว่างไสว ปราศจากคลื่นรบกวนต่างๆเสียก่อนนะ เมื่อจิตของลูกมีความพร้อมที่จะพิจารณาธรรมแล้ว จึงค่อยๆพิจารณาธรรมดังต่อไปนี้ ธรรมในประการที่หนึ่งที่ลูกนั้นจะทำความเข้าใจถึงเรื่องของอริยสัจสี่นั้นมีดังนี้ลูก อริยสัจสี่ก็คือความจริงสี่ประการ คือทุกข์ คือเหตุแห่งทุกข์ คือที่ที่พ้นทุกข์ และวิธีประพฤติปฏิบัติฝึกฝนเพื่อดำเนินสู่ที่ที่พ้นทุกข์ ความจริงสี่ประการนี้ไม่อาจเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไปได้ ไม่ว่าจะผ่านกาลเวลาไปยาวนานมากเพียงใด ความจริงสี่ประการนี้ก็ยังคงมีอยู่ ทุกข์ยังไงก็ยังคงทุกข์อย่างนั้น จิตทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ก็ยังคงต้องเป็นไปตามกฎกติกาของวัฏสงสารนี้ คือเกิด แก่ เจ็บ และตาย ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไปได้ ลูกเอ๋ย เหตุแห่งทุกข์ก็จะยังคงเป็นเหตุเดิม คือความหลง ความอยาก เป็นเชื้อที่ทำให้จิตทั้งหลายต้องก่อเกิดอยู่ร่ำไป ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไปได้ ที่ที่พ้นทุกข์ก็ยังคงเป็นที่ที่พ้นทุกข์ไม่มีทางเปลี่ยนเป็นอื่นไปได้แม้กาลเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดแม้อะไรจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนก็ไม่มีทางว่าความจริงทั้งสี่ประการนี้จะเปลี่ยนแปลงไป และที่ที่เรานี้จะสามารถที่จะไปอยู่ในแดนแห่งความพ้นทุกข์นั้น ที่ตรงนั้นก็คือสถานที่ที่มีความจีรังยั่งยืนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกต่อไปนั่นคือความจริงที่เราควรจะเข้าใจถึงเรื่องของพระนิพพานลูกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆอีกเมื่อถึงนิพพานแล้ว รวมถึงความจริงในข้อที่สี่หนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่ความพ้นทุกข์นั้นก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงไปได้ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปยาวนานเพียงใดก็ยังคงต้องใช้หนทางเส้นนี้เท่านั้นที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อเข้าสู่ความพ้นทุกข์ได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ยให้ลูกทั้งหลายจงทำความเข้าใจอย่างนี้ว่า อริยสัจสี่ก็คือความจริงสี่ประการและความจริงนั้นก็คือสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้สี่ประการนี้ และความจริงสี่ประการนี้ล่ะคือความหมายคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำว่าอริยสัจสี่ให้ลูกทั้งหลายจงทำความเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้ก็แล้วกัน และลูกก็จะรู้ว่าอริยสัจสี่คืออะไรมีความหมายว่าอย่างไรสิ่งใดที่ซ่อนอยู่ในอริยสัจสี่เหตุใดเล่าจึงเรียกว่าความจริงสี่ประการเป็นความจริงสี่ประการที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยไม่เคยอ่อนข้อและเปลี่ยนแปลงตามกฎอะไรเลยเพราะเขาคือความจริงที่มีอยู่ การเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดกฎของความจริงทั้งสี่ข้อนี้ก็ยังคงมีอยู่เช่นนี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ยให้ลูกทั้งหลายทำความเข้าใจในธรรมประการที่หนึ่งดังนี้ ส่วนต่อไปธรรมในประการที่สองให้ลูกทั้งหลายทำความรู้จักเข้าใจความทุกข์ว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ยความทุกข์คือสิ่งที่เราต้องเป็นไปตามกฎกติกาของวัฏฏะสงสารนี้ไม่อาจฝืนได้ ทุกข์เพราะ ไม่อยากเกิดก็ต้องเกิด ไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ไม่อยากเจ็บก็ต้องเจ็บ และไม่อยากตายก็ต้องตาย ไม่อยากพลัดพรากจากสิ่งของและบุคคลอันเป็นที่รักที่พอใจทั้งหลายแต่ก็ต้องพลัดพราก ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความไม่เที่ยงแท้คลุมไว้อยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ไม่อาจมีผู้ใดฝ่าฝืนได้ ทุกคนที่อยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ทุกดวงจิตจึงต้องดำเนินไปตามกฎของความไม่เที่ยงแท้ มีการเกิด แก่ เจ็บ และตาย มีการพลัดพรากจากเป็นธรรมดา ความทุกข์จึงเป็นการทุกข์กาย ทุกข์ใจ ทุกข์เพราะต้องพลัดพรากจากสิ่งของอันเป็นที่รักที่พอใจทั้งหลาย ทุกข์เพราะการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย ความจริงก็คือ ทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่เราไม่อาจฝืนได้ หากว่าเรายังคงอยู่ในวัฏสงสารนี้ ให้ลูกทั้งหลายทำความรู้จัก ทำความเข้าใจ ทุกข์ว่าเป็นอย่างนี้ เช่นนี้ ต่อไปทำในประการที่สามเหตุแห่งทุกข์ ก็คือการที่เรานี้จมอยู่ในความลุ่มหลง ในความอยาก ความไม่อยากทั้งหลายทั้งปวง เราจึงควรจะทำตนให้แจ้งในเหตุแห่งทุกข์นั้น ว่าเหตุแห่งทุกข์นั้น คือเชื้อแห่งความหลง เชื้อแห่งความอยาก เมื่อดวงจิตก่อเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีเชื้อแห่งความหลงความอยากนี้เข้าครอบงำแล้ว จึงเกิดการลุ่มหลง การอยากได้ อยากมี อยากเป็น จึงก่อให้เกิดการสร้างกรรม และการยึดติด ยึดมั่นถือมั่น จึงทำให้เราเกิดอยู่ร่ำไป เปรียบเช่น ดังเมล็ดพืชที่หล่นลงพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ย่อมก่อเกิดเจริญงอกงามเช่นนี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นเมื่อจิตของเราคลุกเข้ากับเชื้อแห่งกิเลสตัณหา คือความหลง ความอยาก ย่อมก่อให้เกิดกรรม ก่อให้เกิดความยึด ความหลง สร้างกรรม และต้องตามเกิดตามกรรมนั้นอยู่ร่ำไป ไม่รู้จบ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ลูกทั้งหลายควรทำให้แจ้ง ในเรื่องของเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งเป็นอริยสัจสี่ในประการที่สอง คือความจริงข้อที่สองลูก ต่อไปทำในประการที่สี่ที่ที่พ้นทุกข์ คือสิ่งที่ลูกทั้งหลายควรทำให้ตนนั้นรู้จัก และเข้าถึงว่ามีอยู่จริง เพื่อที่จะได้เป็นจุดมุ่งหมายที่ลูกทั้งหลายนั้นจะไปให้ถึง คือพระนิพพาน นั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย ที่ที่พ้นทุกข์มีอยู่จริง แต่หากว่าเรานี้เข้าไม่ถึง ไม่รู้จัก เราก็ไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าการพ้นทุกข์ที่แท้จริงคืออะไร ฉะนั้นที่ที่พ้นทุกข์คือพระนิพพานนั้น จึงควรทำให้แจ้ง ทำให้เข้าถึง ทำให้ลูกสามารถทรงอารมณ์สภาวะธรรมของพระนิพพานไว้บ้าง เพื่อลูกจะได้รู้ว่ามีอยู่จริง และนั่นคือจุดมุ่งหมายที่สำคัญ คือจะไปให้ถึงที่นั่นเพื่อพ้นทุกข์ นี่ก็คือความจริงในประการที่สามของอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นให้ลูกทั้งหลายจงฝึกฝนตน ให้ตนนั้นเข้าถึงการทรงอารมณ์พระนิพพานไว้เถิดลูก จะเป็นสิ่งที่ดี จะเป็นการทำความรู้จักกับที่ที่พ้นทุกข์ แล้วลูกก็จะไปถึงที่นั่นได้ในที่สุด ต่อไปทำในประการที่ห้า หนทางการประพฤติปฏิบัติ ฝึกฝนตน เพื่อดำเนินอยู่บนเส้นทางเส้นนั้น เพื่อมุ่งสู่ที่ที่พ้นทุกข์ คือพระนิพพานนั้น คือสิ่งที่ลูกนั้นควรทำให้แจ้ง และควรประพฤติปฏิบัติตาม ให้เข้าถึง ให้ก่อเกิดผลอย่างแท้จริงแก่ตัวของลูก ลูกควรที่จะฝึกฝนตน ให้รู้และให้ปฏิบัติตามจนเกิดผลด้วย ลูกจะเข้าถึงหนทางแห่งการปฏิบัตินั้น ด้วยการเข้าใจ การปฏิบัติตาม และเห็นผลตาม และลูกก็จะรู้ว่า ความจริงในประการที่สี่นี้ คือสิ่งที่ลูกทั้งหลายควรทำให้แจ้ง ควรทำให้เข้าถึงเป็นอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย และสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล่ะลูก คืออริยสัจสี่ คือสิ่งที่ลูกทั้งหลายควรทำความรู้จักทุกข์ ควรทำตนนั้นให้แจ้ง ให้รู้จักเหตุแห่งทุกข์ และควรทำให้ตนนั้นเข้าถึงรู้จักที่ที่พ้นทุกข์ ควรที่จะทำให้ตนนั้นเข้าถึงหนทางแห่งการประพฤติปฏิบัติ เพื่อมุ่งสู่ที่ที่พ้นทุกข์ คือพระนิพพาน สิ่งเหล่านี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย คืออริยสัจสี่ คือการเข้าถึงความจริงสี่ประการ คือสิ่งที่ลูกทั้งหลายควรทำให้แจ้ง คือความหมายของคำว่าอริยสัจสี่ คือสิ่งที่ลูกทั้งหลายไม่ควรที่จะมองข้าม เพราะบุคคลผู้มองข้ามผ่านความจริงสี่ประการ ย่อมไม่ถึงความพ้นทุกข์ลูกเอ๋ย ต่อไปธรรมในประการที่หก เมื่อเราได้เข้าใจและเข้าถึงธรรมสี่ประการ คืออริยสัจสี่นี้แล้ว ลูกทั้งหลายนั้นก็ย่อมจะเป็นบุคคลผู้รู้แจ้ง รู้ตามความเป็นจริง ตามกติกาของวัฏสงสาร และกติกาในการจะดำเนินปฏิบัติ เพื่อมุ่งสู่ความพ้นทุกข์ ลูกย่อมสามารถเป็นผู้พ้นทุกข์ ตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ย่อมเป็นผู้ที่ตื่นแล้ว รู้แล้ว แจ้งแล้วในโลก ในวัฏสงสาร ต่อไปธรรมในประการที่เจ็ด องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ทรงตรัสรู้ในเรื่องเดียวกันนี้ล่ะลูก คือในเรื่องของอริยสัจสี่คือความจริงสี่ประการ และธรรมที่ทรงสอนให้สาวกทั้งหลายได้เดินตามรอย ก็คือการชี้ทางให้สาวกทั้งหลายได้เห็นตามความเป็นจริงของความจริงสี่ประการนี้ เพื่อรู้ตัว เพื่อรู้ตื่น เพื่อให้เข้าใจตามความเป็นจริง เพื่อให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นได้ตื่นจากความหลับไหล ลุ่มหลงในวัฏสงสารนี้ ลูกเอ๋ย ฉะนั้นอริยสัจสี่จึงเป็นความจริงสี่ประการที่เป็นหลักที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นองค์พระพุทธเจ้า พระองค์ไหนก็ต้องตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่คือความจริงสี่ประการนี้ ไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์พระองค์ไหน ก็ต้องรู้ความจริงทั้งสี่ประการนี้ เข้าถึงธรรมทั้งสี่ประการนี้ จึงสามารถพ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานได้ ฉะนั้น พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ความจริงสี่ประการก็คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็คือ สิ่งที่องค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ สิ่งที่พระผู้หลุดพ้นทั้งหลายควรรู้และทำให้แจ้ง ในสิ่งเหล่านี้ เพราะบุคคลเมื่อไม่รู้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้นั้นเป็นทุกข์ การไม่เห็นทุกข์ในการเกิดแก่เจ็บตาย บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นก็ย่อมไม่หาวิธี ไม่ตื่นจากการลุ่มหลงหลับไหลในทุกข์ในวัฏสงสารนี้ลูก บุคคลที่ถ้าเมื่อใดเห็นแล้วว่าการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย การพลัดพรากจากสิ่งของและบุคคลอันเป็นที่รักทั้งหลาย เป็นทุกข์ เป็นเรื่องที่ฝืนไม่ได้ และไม่ปรารถนาที่จะเป็นอย่างนั้นอีก เกิดความเบื่อหน่าย เกิดการรังเกียจกับทุกข์เหล่านั้น บุคคลผู้นั้นล่ะลูก คือบุคคลผู้ที่สามารถที่จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ ด้วยการเห็นตามความเป็นจริงแล้ว คือเห็นทุกข์แล้ว และบุคคลผู้เห็นทุกข์แล้ว และสามารถที่จะพัฒนาตนเอง จนเห็นเหตุแห่งทุกข์ รู้ว่าความหลง ความอยาก ความยึดทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้คือเชื้อแห่งการเกิด ทำให้เกิดอยู่ร่ำไป บุคคลผู้นั้นก็ย่อมสามารถที่จะดับถูกเหตุ เมื่อดับถูกเหตุ ผลนั้นก็ย่อมดับไป การพ้นทุกข์ก็ย่อมจะมีและก่อเกิดขึ้นในตัวบุคคลผู้นั้น บุคคลผู้เมื่อรู้แล้วว่าที่ที่พ้นทุกข์คือที่ใด และสามารถดับเหตุแห่งการเกิดการทุกข์นี้ได้ ก็ย่อมสามารถเข้าถึงที่ที่พ้นทุกข์คือพระนิพพาน บุคคลเมื่อรู้แน่วแน่รู้อย่างมั่นใจแล้วว่าที่ที่พ้นทุกข์นั้นมีอยู่จริงคือพระนิพพาน ก็ย่อมมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติอยู่บนหนทางที่จะนำพาตนออกจากทุกข์ นี่แหละพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย อริยสัจสี่และเป็นสิ่งที่ลูกทั้งหลายควรทำความรู้จักทำความเข้าใจให้ได้ให้เป็นอย่างดีให้กระจ่างแจ้งเพื่อความพ้นทุกข์จะได้ก่อเกิดขึ้นในตัวของลูกด้วยพอจะเข้าใจธรรมอธิบายในเรื่องของอริยสัจสี่อย่างนี้แล้วหรือยังเล่าจงกล่าวธรรมนั้นมาเถิด
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อลูกได้ฟังธรรมคำอธิบายจากพระพุทธองค์ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าอริยสัจสี่คือความจริงสี่ประการ ที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ และไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไป ไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใด ความจริงสี่ข้อนี้ก็ยังคงตั้งมั่นอยู่ แล้วก็ความจริงสี่ข้อนี้ก็คือ ทุกข์ คือ เหตุแห่งทุกข์ คือที่ที่พ้นทุกข์ และหนทางที่จะปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่ที่ที่พ้นทุกข์ และเมื่อเราทำความเข้าใจถึงธรรมทั้งสี่ประการนี้แล้ว เราก็ย่อมเป็นผู้หลุดพ้นทุกข์ตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะแม้แต่องค์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ท่านก็ทรงใช้หนทางเส้นนี้ คือการตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่ และสอนพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ให้รู้แจ้งในเรื่องของอริยสัจสี่ ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมธรรมนี้ไปพิจารณาให้เข้าใจ และประกาศธรรมนี้ ถ่ายทอดธรรมนี้ ให้ทุกคนได้รู้ ได้เข้าใจตามในเรื่องของอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้ง พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง นะเจ้าคะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ